สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนมื้อนี้สาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะ พาเขาโขกเขาปลาเช่นเดิมจ้า มื้อนี้มาทาง อิหยัง ลูกอึ่งร้อยเอ็ดแหม โคกหนองฮีเขาว่านั่นแหละเขาคอมเมนต์ว่าเขาคอมเมนต์บอก เห็ดไข่ขาว
กินบ่เนี่ย
ลิง
เอ้ยเอา
ลิง
พูนเต็มถนนอยู่พุ่น
อุ้ยนั่น ลิง เอาทางนี้มีลิงตัวนี้ อุ้ยนั่นเฮ้ย อุ้ย โอ้
เอ้ยพวกยังยังไม่ลิ่ง
อ้าวแล้ว อย่าเต้นมาใส่เด้อ
โอ้ยให้มัน
นี่ยังทันได้ใส่ถุงมือเขากินเขาอยู่เสาเจยลงข้างทาง นี่เห็ด ขาวดินมื้อนี้ยูทูบเบอร์ยายจะไม่กล้ากะมา ยายจะไม่กล้าพามวนนี่ มาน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  มันมานมาใกล้ให้เต็มตาเด้อ นี่ได้อีกแล้วพี่น้องเห็ดไข่เขียว ดอกตุ้มๆนี่พออีกแล้วพี่น้องอีกดอกหนึง มันมานมันมาน แล้วเจอกี้เขามาอยู่ถ่ายรถก็เลยได้เปรียบได้ลงก่อนหมู่
สวัสดีครับ สวัสดี FC และแฟนคลับ
เอาสองดอกตัวละ
ทั้งในและต่างประเทศทุกทุกท่านครับ มาซ่าแน่พี่น้องผม ข้าให้แนวกินอยู่
กินเขา
ข้ากินเขาวครับให้แนวกินเด็ก
ลิงหลายค่ะ
ๆ เด็กๆหลายหลาย
หมาก็หลาย
ให้กับบ่ท่านนะพี่น้องมาญาติเอาอยู่ในมือ
หักเลย
แบ่งปันกันกิน ไปครับ อันนี้มาต
เพิ่นคอมเมนต์
ามคอมเมนต์ครับ FC จากบ้านผมพุ่นละ
FC จากบรบือ
จากบอระบือครับผมจังหวัดมหาสารคามเพิ่น
คอมเมนต์
คอมเมนต์มาบอกว่า เห็ดไข่ล้วนๆพะนะ เต็มกระตาเลย
เมื่อวานเพิ่นได้เต็มตา
ครับไปครับไปลุ้นกันครับ นี่ครับ
ปุ่น
มันหล่น
มันล่ม มัน
มันล่ม มาไก่แน่อยู่ครับ ไก่จากโพ้นทรายอยู่มือนี่
เห็ดไข่ขาว
นี่ครับ
พูดทั้งพูดสองดอก
พุ่นครับ สองดอกพะนะพี่น้องไปครับไปเบิ้งครับ นี่ นี่ครับเห็ดไข่ขาวงามๆพี่น้อง
หักดอกบ่ค่อยใหญ่ดอก
ใส่อีกดอกหนึ่งเฮ้ย
พูนอยู่น้ำต้นไม้
นะ เอาเก็บเฮ้ย
หอม
มันมาเด้อครับพ่อปู่แม่ย่าเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา โอเค
หอมหอม เฮ็ดเพิ่งหยัง
เห็ดเพิงหยังเนาะพี่น้องรุ่นกันก่อน
ต้องต้องต้อง
เพิงตอง
ต้องอีหลี
โอ้แม่นอีหลี เอาครับเอาเบิดละครับ แนวใดกินได้พี่น้อง
หนึ่งสองสาม
ห่วย
มา
ใส่ขึ้นกันนะโอ้
เด้อ เห็ดไข่ขาวเขียวนี่ลองนี่ หากดอกบ่ใหญ่
โหดอกบ่ใหญ่ดอกบ่ใหญ่บ่เป็นหยังครับ ขอให้ได้
เนียน
พุ่นครับดอกหนึ่ง ไปเมืองดอกที่3พี่น้อง นี่ครับผม นี่ครับสวยๆงามๆรู้สึกว่าสิมีแต่เห็ดไข่ขาว
ขาวเขียวนั่นมันแหละ มึง โอ้สุดยอด
เว้ย เอา นี่ครับสีขาวนวลอองตองเลยพี่น้อง โอ้ดอกนี่งามพี่น้องเห็ดไข่เขียว
โอ้ยนี่สีใหญ่
สวยงามมากครับ นี่ใส่คือว่าพออีกดอกหนึ่ง
ปูนอยู่ข้างหลัง
ไปมั้งครับพี่น้อง นี่ครับ
เห็ดดิน เรียบ โอ้
โอ้ยเห็ดไข่ขาวพี่น้อง ฟินอีกวันครับผม
สมมาใกล้นี่
นี่ครับ โอ้ยใบไม้บัง เอา นี่ สุดยอดครับ นี่ครับอีกดอกหนึ่งโอ้ยมาเกือบบ่ทันพี่น้อง จังสิ เก็บเอาได้ครับไปหมกตอง หอมแซ่บคือกันพี่น้อง นี่ครับ หมดผ้ามาพี่น้อง พุ่นขาอยู่พุ่น พุ่นครับขา นี่ครับ
เอาเปียงเว้ย
นะ เอาคือเก่า
โอ้ มันได้บ่ล่ะเท้า
ได้
โอ้ แม่นบ่ นี่น่ะ
เอาได้บ่น้อพี่น้อง
โอ้โหเนาะ วิทย์
ครับ
พอบ่ คือพอแต่ดอกขี้หลาย
จาก
ๆก็พอแต่ไว้ละอ่อนเลย ไปขบเปราะ
นี่ครับอีกดอกหนึ่งพี่น้อง สองดอกบน
ดอกเดียว
โอ้
นั่น
โอ้ได้แต่ดอกงามๆเนาะ
เออคือคนเห็นนี่แล้ว
โอ้ย สุดยอด
จมอยู่พุ่มพุ่มพุ่ม ใหญ่นางงามเลย บ่ได้พอตอน
นี่ครับรัวๆเลยครับพี่น้อง อาจสิดอกบ่ใหญ่ครับแต่อันใดเก็บดูก็มีสิทธิ์สิเต็มตาคือกัน
แม่น
ดอกนี้เอาได้บ่นี่
ให้เบิ่งก่อน ยังคงความหอมบ่ โอ้
เฮ้ย นี่ครับดอกนึงดอกสูง ไหลงามคือกันล่ะครับ นี่โอ้ย ดอกนี้ทั้งงาม ตูมๆสวยๆครับพี่น้อง นี่ ไปเบิ่งดอกบานมานี่พี่น้อง
โอ้
นี่เอา
ยังกิน
อีกเครื่องนึงไปใส่เนาะ เครื่องหอดขา
สองดอก
สองดอกนี่งามครับ
เห็ดไข่ขาว
ลกเอาเลย นี่ อยากพอฟิวแบบมื้อวานแหม
จักไปสิ
8 ดอก9ดอกใกล้ๆกันเนาะ
ห้อยคนเขาหาจุดเปลี่ยนมิลลิ
<laughs> อันนี้เพิ่นก็หาคักคือกันครับ นี่
ให้ไข่ขาวบ่ใหญ่ สีดอกสีดอกสี
เดี๋ยว จะเป็นหยังเฮ้ย
สีดอก
สี่ดอกเขียวใหญ่ๆ นี่ครับ ปึ๊บ
เดี๋ยวยายเหลือสิมาหยาบ
นี่
บ่ได้แถพูดเราอยู่ไกลๆ ดอกที่สาม
ดอกที่ 3ครับ
นี่ไข่เหลือง มาดอกที่สี่
นี่ อุ้ย 3-4 ดอกนี่เนี่ย เฮ็ดให้กระตาเฮาดูดีหรูมีสไตล์เลย
พูดแล้วรู้มีสติ
อีหลี มึงเอาเพียงพี่น้อง นั่นดอกใหญ่ๆเอาไว้ข้างเดียวกัน
แม่นบ่
ครับ โอ้ย
ธรรมดาแหละ
เอาไป
ประทับใจแล้วค่ะพี่น้อง
หมูนี่หาดอกบักใหญ่ๆพี่น้อง
แต่ตาหน้ากับตาใหญ่ก็เอามาอยู่ ดอกที่หก
นี่เห็ดไข่ขาวมันนี่พี่น้องอุ้ยนี่ครับ
ตัวนี้หอมแห้ง
สุดยอดเลย
หอมสุดๆเลย
สุดยอดสุดยอด ดอกตูมพี่น้อง
ว้าว
ตูมไข่ขาวดินี่
ตูมเห็ดไข่เหลือง ไข่เขียวเหลือง โอ้
นี่ครับดอกตูมอีกดอกนึงพี่น้องอุ้ย
โอ้ย สุดยอด
โอ้ยสะอ่อน
ยูทูบเบอร์ ทูบเบอร์
เอินหากันแล้วพี่น้อง
อยากมาหอดยื่นเฝ้าเฮ็ดก็ขาแข็ง
ผู้ถือกล่องกับผู้หายางห่างกันว่าง30 เมตรนั่นแหละ ขนาดขาพอดีด้วยนี่ หันขาดีนี่อยู่คนละฝั่งโคกเลย
ไข่ขาวหน่อย
นี่ครับ เห็ดไข่ขาวอีกดอกหนึ่งพี่น้อง นี่ครับดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกตูมเห็ดไข่ขาวครับ แต่ท้องได้เห็ดดินนะ ผมได้เห็ดไข่ เฮ้ยดอกนี่บักงามเลย
เขินเขินนั่นล่ะ
สุดยอด
ปูนอีกงามหนึ่งอองตอง
มันดอกตูมพี่น้องไปเมืองดอก นี่ครับ
พอเฮ็ดทานบ่เอาให้ยายเหลือแล้วเก็บ
หาไปกับดินพันไประดับพี่น้องอย่าเลือดมานำกันจังซี่ล่ะ อู้ดอกนี่ก็งามคือกันพี่น้อง นี่ครับดอกตูมอีกดอกนึงพี่น้อง นี่พี่น้องอีกดอกนึงครับผม เห็ดไข่เขียว
ไข่เหลือง
นี่
คุณเธอทักมาหาโพด
ยื่นจนขาแข็งล่ะเบิ่งลูกวิกทายมาแต่ด้นๆล่ะ
รุดหลายก็ให้เขา
เออ
เห็ดแดงดอกงาม แบบพอแบบนี้เป็นหมู่ของไข่ ดอก นี่เบิ่งสิล่ะ เห็นบ่
โอ้ย ดอกงามเนาะ พูดอีกดอกนึงทักกันไป
เออเดี๋ยวอู้ฝุ่น อยู่ทางฝุ่นเดี๋ยวก่อน
เอานี่ครับดอกนึงพี่น้อง
เห็ดไข่ขาวหน่อย
หน่อยใหญ่เอาเบิด
แข็งดีค่ะ
นี่
โอ้ลิง
ไปบ่ไปอยู่น้ำบักดุกดิกบ่
พอดีแหละมื่นเขากันปันยัง
บักหาขี้หลังบักดุกดิกเลย รุ่นนี้ จับหูดึงหูเลย
เดี๋ยวลงมาก่อนเฮ้ย
โอ้ยคนเต็มต้น
ดอกนี่แม่
<laughs>
ต่อ
โอ้ดอกมันงามเนาะ
ดอกมันใหญ่ดอกตุ้ม
ได้เป็นจุ่มอีกแล้วพี่น้อง สามดอกครับจุ่มนี่นั่น1 2 3เอานี่ก่อน
สองเอา
วิ
หวี
ถ้าเก็บเห็ดเป็นเบ้ย
เนี่ยมา
โอ้ย
ดอกมันผุเนาะ
<laughs> นี่ดอกตูมอีกดอกหนึงพี่น้องงามๆสวยงาม สวยๆครับผม สวยงาม
ดอกนึง มาเด้อพี่น้องมาเก็บจูมงามๆอย่าเดือดเพิ่นว่า
นานนานนาน
เก็บจูมงามๆเพิ่นว่า
นี่พี่น้อง
นี่นี่นี่ นี่
อุ้ย
เนาะ
เหลืองหุ่ยเลยเนาะ
เขียว
อุ้ย
ละยายบ่เห็นเด้อเขาว่าเหลือง
นั่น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 ยายยายยายเห็ดดอกหนึ่งเห็ดเบื่อนั่นนั่นนั่น
ไผ โอ้ยก็คือบ่บอก ถ่าย
โอ้ยเหลี่ยมผาบๆเลย
เห็ดดิน
ยังเหลือ เฮ็ด
เห็ดดินจ้ะ
มี
มีดเหลื่อมผ่าผาด ดอกหนึ่ง เห็ดหน้าแหล่
เห็ดนาแหล่ก็มี
มีเบิดนั่นแหละ
เห็ดดินครับเห็ดดินเห็ดแดงนี่บางดอกก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งดอกพี่น้องเก็บเลย
ว้าว
หุย สั่นออกสั่นออก เห็ดแดง อันนี้เห็ดดินครับนี่นั่น เกิดน้ำกันเลยดอกพ่องามนี่แหละครับ ใส่อยู่ใส่ เห็ดหยัง
เห็ดไข่
เห็ดไข่ แม่นอยู่ติ
โอ้ นี่เห็ดไข่ดงบ่นี่น่ะอีหลี
อุ้ย
บ่แม่นดอก เห็ดหาดย่างขาว
อ๋อ ช่วงท้ายนี่เก็บเห็ดร่วมพี่น้อง
ไข่ขาว
เห็ดไข่ขาวครับ นี่ครับอีกดอกหนึงเก็บสลับกันไปครับ กับเห็ดร่วมเห็ดแดงเห็ดดิน ปาดดอกนี่ไหม สีบ่ขาวบ่เขียวเลย
โอ้ย
สีขุ่น
นึกว่าแต่เห็ดนาแหล่บ่ได้แท้เห็ดไข่
นี่ จะเต็มแล้วพี่น้องหมานคือเก่าครับ
แน่อยู่
อุ้ยดอกนี้ก็งามพี่น้อง สุดยอดเลย
พวกใหม่
ดอกนี้งามแห้ง
ไปขา
พี่ขาฟังผมดิ
กินพริกด้วย
น่า งามงามงามพี่น้องดอกนี้สุดยอดเลย โอ้ยหอมแต่ว่า
หอมว่ะ
ดอกตูมหน่อยนั่นพี่น้อง นี่ ต้องเอาครับ เพราะว่า บ่รู้ว่าสิได้มายามใดอีกหรืออาจจะบ่ได้มา
บ่เพราะว่าโขกใหม่มีไม้ใหม่อยู่
แม่น
น้ำใจ แห้งแห้งตาบ่แม่นดินแข็งค่ะ
นี่ ดอกตูมนี่งามอีหลีพี่น้อง
ไปเด้อไปเด้อถอยครับ
มาหอด เร็วๆเด้อ
เด้อ ก็เลยแหละพี่น้องมาหาเห็ดร้อยเอ็ด ดุกอึงอหย่างดอกตำบลหรืออำเภอดอก
บ้านหนองฮี
บ้านหนองฮีบ่
ป่าหนองฮีติ
ป่าหนองฮี ตำบลดุกอึงได้ซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้องเกือบเต็มกระตาจบคลิปไปเพียงซ้ำนี้เลยเด้อค่ะพี่น้องขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจนำสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ไปแล้วครับพี่น้อง ลาไปก่อนครับคลิปนี้ขอบคุณทุกๆท่านครับผมปลอดภัยแคล้วคลาดปลอดภัยจากโควิดทั้งหลายทั้งปวงเด้อพี่น้องเด้อหมดหนี้หมดสินนำ
ขอบคุณท่านที่บอกนำ
เด้อ แมนครับขอบคุณ FC จากอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนำเด้อครับเด้อ
นี่ของตาทอง
ใส่ของตาทอง โอเค
สองตา
ต้องตาใหญ่
ไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับ